และนี่ก็คือจุดชมวิวเขาใหญ่บายพาสที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ จุดชมวิวที่เราจะไปในวันนี้ก็จะเป็นเขาใหญ่บายพาสนะครับ มากัน3คัน นำโดย เจ้าถิ่นอาร์มนะครับ และนี่ครับเจ้าเดิมน้องออฟยกล้อ <laughs> เอาเดี๋ยวเส้นทางมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ
การเดินทางในวันนี้เริ่มต้นจากจังหวัดราชบุรี เราออกเดินทางจากบ้านแต่เช้า เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางผจญภัยเส้นทางเอนดูโร มุ่งหน้าไปยังเขื่อนแม่กลอง ผ่านทิวทัศน์สวยงามของแม่น้ำและภูเขา หลังจากนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข 367 เส้นบายพาสกาญจนบุรี เลยปั๊มปตท.มานิดเดียวก็จะถึงจุดชมวิวเมืองกาญ
เอาละครับเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นกัน นี่ฮะเส้นทางก็ค่อนข้างจะลาดชันแล้วก็มีหินลอยก้อนใหญ่เยอะนะ ตอนนี้แดดแรงซะด้วย ไปครับพวกไปแล้วเดี๋ยวดูเส้นทางกันนะครับว่าขึ้นไปยากลำบากแค่ไหน ไปเลย
การเดินทางขึ้นจุดชมวิวเขาใหญ่บายพาสในเส้นทางเอนดูโรเริ่มต้นด้วยความท้าทายอันน่าตื่นเต้นเพราะอากาศร้อนจัดถึง 43 องศาทำให้ความร้อนระอุแผ่ซ่านไปทั่วระหว่างทางเราต้องเผชิญกับหินลอยก้อนใหญ่ที่ทั้งลื่นและชันความขรุขระของเส้นทางนั้นทำให้ทุกการเคลื่อนตัวเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทักษะและความระวังสูง
นี่ดูทางก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เริ่มจากทางขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหเอาเรื่อง <laughs> ใช้ได้อยู่นะ คราวนั้นใส่รองเท้าแตะขี่ขึ้นด้วยเหรออาร์ม โอ้โห
ผมไม่รู้ไงว่ามันแบบนี้
อ๋อเหรอ <laughs> โอ้
เพื่อนชวนมาดูวิว
อ่ะ ไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยครับผู้นำอาจารย์อาร์ม
ผมดูลายก่อน
<laughs> หินก้อนมันใหญ่อยู่นะ เล็งดีๆเล็งดีๆ สบายเลยอ้าวไปครับออฟ โอ้ เนี่ยครับ เพิ่งเริ่มต้นก็เริ่มแล้วนะ <laughs> เนินหินแรก โอ้ ผมติดเลย ถอยใหม่ถอยใหม่ เอามา เพื่อนไปแล้วเรายังไม่ได้ไปไหนเลย เนี่ยครับ แค่ทางขึ้น เนินแรกที่หนองใหญ่บายพาสนี่ ผมก็เหงื่อแตกแล้ว ดูทาง ไม่รู้จะเห็นความ ชันของหินหรือเปล่านะ หินมันก้อนใหญ่อยู่ เดี๋ยว ผมจะขี่จากตรงนี้ขึ้นไป นะ ดูซิว่าจะล้มไหมเนินแรก ไม่ขึ้นว่ะ ขอดันท้ายหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอตัวช่วย <laughs> นะ สุดยอด เอาละครับเดี๋ยวเราขึ้นกันต่อนะ เนินแรกก็หอบแล้ว สุดยอด แดดร้อนมาก ไปครับผม ยังเหลืออีกหลายเนิน เอาครับรอพวกขึ้นไปก่อน มีสามด้วย โอ้ โอ้เหนื่อย ทางหิน ขอพักเหนื่อยก่อน เนี่ยครับทาง ชันมากเลยนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมต้อง พักให้ตัวเองหายเหนื่อยก่อน ไม่งั้นไม่สามารถขี่ได้ เหนื่อยง่ายนะ นอนน้อยเมื่อคืน โอเค ดูเส้นทางนะครับ <coughs> นี่ก็เนินที่สอง ก็ ถือว่าชัน ระดับกลางๆยังไม่ถึงกับชันมากนะ แต่ตอนนี้ผมต้องพักก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากครับอากาศมันร้อนแล้วเมื่อคืนก็นอนน้อยด้วย นอนไปเที่ยงคืนตื่นมาตี 5เดี๋ยวนี้ร่างกายไม่ฟิตเหมือนก่อนละ นี่ก็คือทางขึ้นจุดชมวิว เขาใหญ่บายพาส เดี๋ยวผมต้องเอา ลมยางออกซะหน่อย เพราะว่า ยางมันแข็งเกินไปครับ สะท้านมือมาก กินแรงสุดๆเลย ออกซะหน่อยแค่นี้ก็น่าจะดีขึ้น ตอนแรกเติมมา35 ปอนด์นะครับ โอ้โหเมื่อกี้ขึ้นเนินแรกนี่ ติดเลยครับ ลื่นเลย ผมยังขี่ไม่ค่อยเก่งด้วยนะกับมอเตอร์ไซค์วิบากแบบนี้ เดี๋ยวพักดื่มน้ำอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ เนี่ยมันเป็นแบบหินลอยก้อนใหญ่ด้วย ถ้าก้อนเล็กนี่ไม่ค่อยมีปัญหากับผมนะแต่ก้อนใหญ่ๆนี่ กินแรงมากเพราะผมเหนื่อยเร็ว ร่างกายไม่ค่อยจะดีครับก็มาขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อออกกำลังกายนี่แหละให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้น ขี่ได้เนินเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ ก็จะช้ากว่าเพื่อนหน่อยก็ให้เพื่อนขับขึ้นไปก่อน เอาละน่าจะพักพอแล้วเนาะ เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าครับ ไปทางไหนต่อนี่ ทางขวาเลยเหรอโอ้โห ชันมาก <laughs> ทางมันชันนะแต่ว่า
ทางมันสั้นนะพี่
มันลื่น มันหมดแรงด้วยแหละ ไม่ค่อยมีแรง เอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลับใจนะเพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างจะชันมาก จุดกลับตัวและหัวใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางดีกว่าว่าทำไมต้องกลับใจนะ นี่อยู่ข้างหลังผมนี่เลย ดูทาง ไม่รู้กล้องมันจะเห็นความชันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมหมุนไปอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับ หินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เป็นหินลอยด้วย แล้วขึ้นมาเสร็จปุ๊บต้องเลี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูบนเนินก่อน โอ้ตรงนี้นี่น่าจะลื่นนะ หินแผ่นใหญ่มากเลยอะ คือตอนเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ลองมองลงไป แบบชันมากๆ ทางใช้ได้เลยนะ ยากอยู่แต่สำหรับคนที่ขี่บ่อยๆ ก็อาจจะมองว่าไม่ยากนะ นี่ครับ ทางลง เดินยังลำบากเลย อาม คิดว่าเนินนี้จะล้มไหม
ไม่ล้มพี่
ชัวร์นะ
ยังไม่เคยล้ม ยังไม่เคยล้มเลย
นี่เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะล้มหรือเปล่า เอาละครับ เดี๋ยวเจ้าถิ่นจะเปิดทางขึ้นก่อนนะ เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปรอเขาข้างบน อย่าเพิ่งขึ้นนะ รอแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเขายังไม่เคยล้มนะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะขึ้นมาแล้วล้มหรือเปล่า เอ้ามาแล้ว ทำใจก่อนนะครับ <laughs> โอเคมาแล้วครับผม โอ้โห ของจริงครับไม่ล้มจริงๆ สุดยอด เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ น้องออฟ มาครับน้องออฟ อ้าวมาแล้วมาแล้วไปเลย โอ้โห ทีนี้ก็เหลือผมแล้วล่ะ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ถึงตาเราแล้ว ว้าว ทำได้แล้ว <laughs> นึกว่าจะล้ม โอ้ที่นี่ต้องบอกเลยก็ไม่ง่ายนะ ต้องร่างกายฟิตๆหน่อยเวลามาขี่เอนดูโรทางหิน ซึ่งไม่ใช่ผมนะเพราะผมไม่ค่อยฟิต แค่เดิน เดินอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับผม ทาง คือมันมองไม่เห็นว่ามันชันนะ แต่ของจริงนี่ชันครับดูน่ากลัว ต้องคนขี่ มอเตอร์ไซค์วิบากมาสักระยะหนึ่งอ่ะ ถึงจะมาเที่ยวที่นี่ได้นะ เส้นเขาใหญ่บายพาสนะครับ จุดชมวิว ทางสั้นๆนะ จากที่ผมมาก็น่าจะประมาณสักกิโลกิโลครึ่งหรือไม่เกิน2 กิโลนะฮะ เอาละครับ หวังว่ารถของผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ ไปครับ เอาละครับ เดี๋ยวเป็นตาของผมแล้วนะ เพื่อนขึ้นไปข้างบนละ โอ้ยเพียงขออย่าให้ล้มเลย <laughs> โอ้ยชันเหลือเกิน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
โอ้ ตรงนี้แหละครับผมทางโค้ง
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
วู้ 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 โอ้ยวู้โอ้ยทำได้แล้ว โอ้ สองเนินแล้วครับที่ทำได้ โอ้โห นี่ผมภูมิใจในตัวเองนะเนี่ยที่ขี่ได้ โอ้โห นี่ที่ขึ้นมานึกว่าจะหมดยังไม่หมดนะ ยังมีอีก นี่ครับ ทางไป ชันๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปกันต่อครับขนน้ำขึ้นไปกินด้วยเนี่ยกล่องโฟม โอ้นี่ครับมันเป็นหิน โอ้เขาผ่านกันฉลุยเลยอ่ะ ขี่กันเหมือนง่ายมาก ผมคันสุดท้ายอีกแล้ว <laughs> สู้เอ้ารถไม่สู้ซะงั้นดับเลย อีกทีนึงอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ ไปแล้วครับโอ้โอ้เกือบล้มครับ สะดุดหินโชคดีไม่ล้ม <laughs> ไปได้ต่อครับเนินสุดท้าย ถึงแล้ว โอ้ เนี่ยครับเมืองกาญ ขึ้นมาถึงแล้ว ตอนนี้ผมได้มาถึงจุดชมวิว เขาใหญ่บายพาสที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ แต่ผมค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลย ก็เลยต้องฝากเพื่อนนะครับ เมื่อกี้ถือกระเป๋ากับถือหมวกกันน็อกเดินเข้าไปข้างในนะฮะเขาบอกว่ายังมี จุดชมวิวที่มันสวยกว่า แต่ตรงนี้ผมว่ามันก็สวยแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนดีกว่า ว่าขึ้นมาเนี่ยจุดชมวิวมันสวยยังไง เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็จะมองเห็น เมืองกาญนะฮะ ทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็น ฝั่งตัวเมืองนะครับ นี่ครับมุมตรงนี้ขึ้นมาก็มองเห็นเลย แต่ว่าก็จะมีต้นไม้แบบ บังแบบนี้ฮะก็อาจจะเห็นวิวได้ไม่สวยมาก เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงจุดที่ เพื่อนแนะนำนะว่าตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่เขานิยม ไปถ่ายรูปกัน เขาบอกว่าสวยเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินไปก่อน เพราะเนี่ยผมเหนื่อยตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนไม่หายเหนื่อยเลยอ่ะ อากาศร้อนมากจริง เนี่ยครับมากัน3 คันครับ คือเส้นทางเนี่ย ไม่ได้ยาวมากนะก็ ผมไม่ได้มัดไว้ไม้ที่ตัวรถมาคิดว่าน่าจะประมาณ 1.5 กิโลถึง2 กิโลแหละ ดีที่มันไม่ไกลนะเพราะว่ามันเหนื่อยมากเลยอะวันนี้อากาศมันร้อน นี่ครับ ขึ้นมาไหว้พระก่อนได้ <laughs> เพราะผมก็เสียวตอนลงเหมือนกันนะว่าจะล้มหรือเปล่า นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราต้องเดิน เข้าไปในป่าตรงนี้อีก คือตรงเนี้ยมัน มีคนมาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ คือแบบโอ้โหขี่เข้าไปได้ยังไงอะ ทางนิดเดียวเอง สุดยอดมากอะ โอ้เดินอย่างยากเลยครับเนี่ย มันไม่มีทางนะมันมีแค่ทางแบบทางคนเดินเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมให้ดูทาง นี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็น รอยขูดพวกนี้ไหมฮะเนี่ยรอยขูดจากการ ขี่รถเข้ามานะ โหสุดยอดจริงคือเขาอนุญาตให้ขี่เข้ามาได้นะ ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะครับในนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นแข่งขันการขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบากอยู่แล้วที่นี่ นี่ครับทางที่เขาขี่มา นิดเดียวจริง สุดยอดอ่ะ นี่ผมต้องเดินช้าๆหน่อยนะ เหนื่อยจริงๆครับวันนี้ ตั้งแต่ไปทริปมาทริปนี้คือสั้นและเหนื่อยมาก โหตรงนี้ก็สวยนะทุกคน ดูดิ ตรงนี้ก็สวยแล้วอะ แต่เพื่อนบอกมีจุดที่สวยกว่านี้อีก เขาเดินไปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินตามเขาเข้าไป บอกให้เดินตามทางมาเลยมันจะมีจุดแต้มอย่างเงี้ยสีแดงๆ แบบนี้ฮะ ไม่หลงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเส้นที่รถมอเตอร์ไซค์มาขี่กันนะ โอ้แต่ทางแบบมันขี่ยากมากๆเลยนะ ดูดิ โห ต้องขี่เก่งมากๆเลยนะเข้ามาตรงนี้ได้อะ อย่างผมนี่ บอกเลยไม่สามารถ คือเดินอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะ ขี่รถเมื่อกี้เหนื่อยกว่าอีก เหนื่อยถึงขั้นเหนื่อยมาก ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้โหนี่ครับ เห็นเมืองกาญเลยดูดิ อย่างสวยอะตรงเนี้ย โอ้ ถึงแล้ว จุดชมวิวเมืองกาญโหน่ากลัวด้วยนะ หน้าตัดไปเป็นเหวเลย นู่นอามกินน้ำสบายใจแล้ว <laughs> เติมด้วยสปอนเซอร์นะครับเสียเหงื่อไปเยอะ จานอฟ ทำไมครับผิดหวังแล้วครับอกหักหรือเปล่าเนี่ยมองแล้วอย่าโดดลงไปนะ
อย่างเหนื่อย
อย่างชันเลยอะ
อย่างเหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวดูตรงนู้น มีอีกหนึ่งจุด ไหนตอนนี้ตอนบ่ายแล้วนะ มา โอ้ยนั่งก่อน
ใช่
เหนื่อย โอ้โห คือถ้ามันไม่ร้อนมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพูดถึงนะปกติอาร์มขี่ตอนเย็น ตอนนี้กลางวันอย่างร้อนร้อนสุดๆนี่ครับจะมีป้ายบอก ที่นี่เขาใหญ่นะ ไม่ได้อยู่นครราชสีมานะอยู่ที่นี่เลยกาญจนบุรี และนี่ก็คือจุดชมวิวเขาใหญ่บายพาสที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วิวแบบนี้เลย สวยมากๆตรงนี้หน้าผาชันมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูชอบคลิปของผมนะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะบ๊ายบาย